โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน ปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพตดาเมื่อวันที่ 22 เดือนมีนาคม ปี 1996 หัวข้อของเมรีในวันนี้ก็คือ บุคลิกภาพของชีวิตบรามินก็คือการขึ้นไปอยู่เหนือคำถามทั้งหลายและได้รับความพอใจตลอดเวลา วันนี้บัพดาดาผู้ประทานการบรรลุผลทั้งหมดกำลังดูลูกๆของท่านทั้งหลาย ผู้ที่เป็นตัวของการบรรลุผลเต็มๆ ลูกนั้นมีการบรรลุผลมากมายจากบัพดาดา และถ้าลูกนั้นจะทำรายการของมัน มันก็จะยาวมากๆ และดังนั้นแทนที่จะพูดถึงรายการยาวๆ ลูกก็เพียงแต่พูดว่าไม่มีอะไรขาดในชีวิตบรามินนี้ ดังนั้นบัพดาดากำลังดูว่าลูกๆนั้นมีการบรรลุผลมากมาย มันเป็นรายการที่ยาวมิใช่หรือ แล้วสัญลักษณ์ในชีวิตปฏิบัติของผู้ที่มีการบรรลุผลทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ลูกรู้สิ่งนี้มิใช่หรือ สัญลักษณ์ของการบรรลุผลทั้งหมดก็คือ บุคลิกภาพแห่งความพอใจนั้น จะปรากฏให้เห็นตลอดเวลาบนใบหน้าของคนนั้น และในการกระทำของคนนั้น มันเป็นบุคลิกภาพที่จะดึงดูดบางคนได้ ดังนั้นสัญลักษณ์ของการบรรลุผลทั้งหมดก็คือบุคลิกภาพของความพอใจ ซึ่งยังสามารถถูกเรียกว่าเป็นความพึงพอใจ อย่างไรก็ตามประกายของความพอใจที่ควรจะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้าของพวกเขาตลอดเวลานั้น ไม่ได้ปรากฏให้เห็น บางครั้งพวกเขาได้รับความพอใจ และบางครั้งพวกเขามีคำถาม มีลูกสองชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือผู้ที่เป็นตัวของคำถามและก็ถามว่าทำไม อะไร อย่างใด เมื่อไหร่ ตราบเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น พวกเขาเป็นผู้ที่เป็นตัวของคำถาม และอีกชนิดหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นตัวของการบรรลุผลตลอดเวลา นั่นก็คือพวกเขาได้รับความพอใจอย่างสมบูรณ์ พวกเขานั้นจะไม่เคยมีคำถามใดๆเกี่ยวกับสิ่งใดๆ เพราะพวกเขานั้นเต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมด ดังนั้นคำถามทำไมอะไรทำให้เกิดการขึ้นขึ้นลงลง และผู้ที่ เต็มนั้นจะไม่เคยขึ้นขึ้นลงลงบางสิ่งที่ว่างเปล่านั้นจะไม่นิ่งดังนั้นให้ถามตัวลูกเองซิว่าฉันนั้นคงอยู่อย่างพึงพอใจตลอดเวลาไหม ไม่ใช่เพียงแค่บางครั้งแต่ว่าตลอดเวลา ผู้ที่ อยู่ในความรู้10 ปีแล้วจะมาเป็นเช่นนี้ตลอดเวลาได้หรือไม่ ลูกนั้นไม่ได้พูดใช่ ลูกนั้นยังคิดถึงมันอยู่ไหม ถ้ามีการขาดความพอใจก็หมายความว่ามีการขาดการบรรลุผล และขาดการบรรลุผลก็หมายความว่าความปรารถนาอันใดอันหนึ่งยังเหลืออยู่ รากฐานของความอิจฉานั้นก็คือความปรารถนาบางอย่างและการขาดการบรรลุผล ความปรารถนาที่ละเอียดอ่อนมากๆจะดึงลูกไปหาการขาดการบรรลุผลบางอย่างแล้วต่อมาในภาษาที่สูงสักลูกก็จะพูดว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของฉันแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะดี อย่างไรก็ตามที่ไหนมีการ ความปรารถนาชั่วคราวก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งดีๆใดๆที่นั่นได้ ดังนั้นตรวจสอบไม่ว่าจะมีรูปแบบของความอยากปรารถนาที่สูงสักในชีวิตของลูกในหนทางของความรู้นี้หรือไม่หรือไม่ว่าจะมีความปรารถนาหยาบๆมันได้เห็นแล้วว่าความปรารถนาหยาบๆเดี๋ยวนี้ได้จบลงแล้วแต่แม้นหลังจากความรู้นี้ความปรารถนาที่สูงสักก็ยังเหลืออยู่ในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนดังนั้นให้ตรวจสอบสิ่งนี้เดี๋ยวนี้บัพดาดาปรารถนาที่จะทำให้ลูกๆทั้งหลายเต็มและก็สมบูรณ์พร้อม เหมือนกับพ่อ ลูกนั้นมีความรักต่อใครก็ตามมันไม่ยากที่จะมาเป็นเหมือนกับบุคคลนั้น พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่ได้รับความพึงพอใจผู้ที่นำคุณธรรมที่สูงส่งออกมาโดยการใส่การให้ ข้อบกพร่องทั้งหลายของลูกเข้าไปในไฟบูชายัญ ขอให้ลูกจงเป็นดวงญาณที่ได้รับความพึงพอใจผู้ที่นำคุณธรรมที่สูงส่งออกมาโดยการ ถวาย ความบกพร่องของลูกทั้งหมดเข้าไปในไฟบูชายัญ ใน ดีปาวลี ความใส่ใจพิเศษถูกใส่ใจอยู่กับความสะอาดและการหารายได้ในทองเดียวกันลูกนั้นจะต้องรักษาเป้าหมายของการมีความสะอาดในทุกทางแล้วก็ยังหารายได้แล้วก็มาเป็นดวงญาณที่มีความพึงพอใจ ด้วยความพึงพอใจเท่านั้นที่ลูกจะสามารถนำคุณธรรมที่สูงส่งของลูกออกมาได้ การให้ข้อบกพร่องนั้นต่อมาก็จะถูกทำโดยอัตโนมัติ จบสิ้นความอ่อนแอ การขาดแคลน ความรู้สึกของการอยู่อย่างไร้พลัง และธรรมชาติที่เปราะบางที่เหลืออยู่ภายในตัวลูก แล้วเดี๋ยวนี้ให้เปิดบัญชีใหม่ ใส่เสื้อผ้าใหม่ ของสันสกาใหม่ และก็เฉลิมฉลองดีปาวลีที่แท้จริง คติพจน์ในวันนี้จงอยู่อย่างเชื่อฟังพ่อและในเวลาที่ถูกต้อง จงให้พร แล้วพรนั้นก็จะช่วยลูกในหนทางที่แฝงตัวอย่างต่อเนื่อง จงอยู่อย่างเชื่อฟังพ่อ และในเวลาที่ถูกต้อง พรนั้นก็จะช่วยลูกในหนทางที่แฝงตัวได้อย่างต่อเนื่อง อัจฉะโอมชานติ